โรงเรียนบ้านหนองแวง ชื่อผู้อำนวยการนายบรรจงพวงธรรม ระดับชั้นที่เปิดสอนปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิสัยทัศน์ภายในปี 2566 โรงเรียนบ้านหนองแวงมีการบริหารจัดการที่ดี สังคมมีส่วนร่วมจัดการศึกษาโดยบุคลากรมืออาชีพ ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณภาพผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษาในระดับดีมาก ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ พุทธศาสนสุภาษิตของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนะเสยโย เอกลักษณ์ของโรงเรียนเรียนดีมีคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียน 85 คน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการต่างๆ เช่น โรงเรียนวิถีพุทธ สถานศึกษาปลอดภัยระดับเหรียญเงิน โรงเรียนสุจริตเครือข่าย โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โครงการห้องเรียนคุณภาพ มีบุคลากร 14 คน จำนวนนักเรียน ปฐมวัย 27 คน ประถมศึกษา 36 คน มัธยมศึกษา 22 คน รวม 85 คน ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัย ตัวบ่งชี้ที่ 1 มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัยเอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีสามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ ตัวบ่งชี้ที่ 2 มีระบบป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม ตัวบ่งชี้ที่ 3 มีระบบดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 4 มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและงานป้องกันปัญหายาเสพติด ตอนที่ 2 ด้านที่ 2 ด้านโอกาส ตัวบ่งชี้ที่ 1 สนับสนุนให้เด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนมีพัฒนาการทางร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญาและมีระเบียบวินัยที่ดีสมกับวัย ตัวบ่งชี้ที่ 3 ผู้เรียนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 4 ส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ ตัวบ่งชี้ที่ 5 ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ตัวเองเพื่อการศึกษาต่อตรงตามศักยภาพและความถนัด ตัวบ่งชี้ที่ 6 ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ ตัวบ่งชี้ที่ 7 พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม ตัวบ่งชี้ที่ 8 ส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้โอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ตอนที่ 2 ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 1 ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ 21 ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนเป็นคนดีมีวินัยมีความรักในสถาบันหลักของชาติยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะ ด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย ทางคณิตศาสตร์ ทางการคิดและนวัตกรรม ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดิจิทัล และทางภาษาอังกฤษ ตัวบ่งชี้ที่ 8 แก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด 2019 ตัวบ่งชี้ที่ 9 พัฒนาหลักสูตรที่เน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญในแต่ละระดับ ตัวบ่งชี้ที่ 10 พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลผู้เรียนทุกระดับตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 11 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ทักษะในการปฏิบัติหน้าที่และจิตวิญญาณความเป็นครู ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 1 พัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนบนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัยและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ตัวบ่งชี้ที่ 2 พัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสอน ตัวบ่งชี้ที่ 3 ประสิทธิภาพการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน ผลการดำเนินงานที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice หลักการและเหตุผล ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค นักเรียนบางส่วนได้รับผลกระทบ เกิดปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery เพื่อเป็นการลดความเครียด และส่งเสริมสุขภาพจิตของผู้เรียน โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมที่เด็กนักเรียน สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้จึงเกิดเป็นหนองแวงเบเกอรี่ วิธีการดำเนินงาน จัดตั้งกลุ่มหนองแวงเบเกอรี่ นักเรียนลงมือปฏิบัติตามรูปแบบขั้นตอน ติดตามผลการดำเนินงานการบริหารงาน การขายเบเกอรี่ สรุปอภิปรายปัญหาและอุปสรรค ในการพัฒนางานหนองแวงเบเกอรี่ ผลการดำเนินงาน มีการจัดตั้งกลุ่มส่งเสริมอาชีพ กลุ่มหนองแวงเบเกอรี่ นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม100%ประโยชน์ที่ได้รับ ลดความเครียดและส่งเสริมสุขภาพจิตของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุข โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านอาชีพ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ การเผยแพร่ผลงาน ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook Fanpage โรงเรียนบ้านหนองแวง เว็บไซต์โรงเรียนบ้านหนองแวง กลุ่มไลน์โรงเรียน และแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง